ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักนะครับ หรือเป็นชาว FC ทุกท่านนะครับ หลังจากที่เรามีการ cut หรือการตัดในทรง Twiggy เสร็จแล้วออสก็มา permanent นะครับ หรือมาดัดจบงานดัดเราก็มา change color วันนี้ออสใช้เป็น Dark Brown Color นะครับ หรือเป็น A2 นะครับ เป็น Hair Color Cream ความหมายก็คือก่อนที่เราจะลงสีนะครับ ผมเขามีไฮเขาเรียกว่ามี white hair นะครับ หรือเป็นผมขาวนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดออสใช้เป็น brown หรือเป็น dark brown เพื่อปกปิดในกึ่งลักษณะของผมขาว อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสนำมาเผยแพร่หรือมาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok <coughs> YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนั้นนะครับ ศึกษาหรือพัฒนากันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ชวนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งาน change color หรืองานทำสี อันนี้แน่นอนนะครับ ผมเขามีการเขาเรียกว่า permanent หรืองานดัด สิ่งที่ง่ายที่สุดบางทีคนถามก่อนนะครับว่าการทำสี <coughs> หรือการย้อมเนี่ยเราทำตรงไหนก่อน <laughs> อันนี้ก็คือเป็นปัญหาสำหรับคนที่เขาเรียกว่าเป็นช่างมือใหม่นะอันนี้เราไม่ได้ว่ากล่าวกันนะครับ แต่เราเป็นการพูดหรือเป็นการคุยนะครับว่าสิ่งที่ง่ายหรือดีที่สุดก็คือการที่เรา permanent หรือดัดก่อนต้องยอมนะครับ การที่เราทำสีไปแล้วนะครับ แล้วเรานะครับมาดัดแน่นอนนะครับ น้ำยาที่เราใช้ดัดมันไปกัดสี <laughs> นะครับ บางทีผ้าที่เราห่อผมเนี่ย จากผมสีขาวๆหรือสีสว่างนิดนึงเนี่ย ก็จะผมที่เขาเรียกอะไรนะ น้ำยามันก็จะไปเลอะหรือกลายเป็นผ้าห่อผมเนี่ยเป็นสีด่างไปเลยนะครับ หรือเป็นดำด่างไปเลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคดีกว่านะครับ ว่าบางทีอาจจะเป็นน้องใหม่ๆนะครับนะอาจยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าการทำงานสิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็คืองานดัดก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำสีนะครับครับนะครับ ตกลงว่าเราเข้าใจตรงกันนะ <laughs> ลองดูนะครับนะถือว่าออสเป็นครูคนหนึ่งดีกว่านะครับ ครับอย่าลืมนะครับ หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชมก็ลองเข้ามาศึกษา หรือพัฒนากันได้อีก 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเลียว TikTok เพียงท่านแอดนะครับ เอกมครับ SMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับ ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนากันได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อาจจะเรียนรู้งาน permanent <coughs> คืองานดัดนะครับ งาน change color งานทำสีนะครับ ตลอดจนถึงงานฟักไฮไลท์หรือลักษณะของการไล่ลักษณะของสีผม อันนี้ก็คือหัวใจหลัก บางทีเราทำสีผมที่มันออกไปทึบไปนิดนึง แต่เขาต้องการให้มีสว่างหรือมีประกาย ออสมีการฟักนะครับ หรือการไล่ไฮไลท์ออกมา อันนี้จะเป็นมิติออกมาได้สวยนะครับ ทรง twiggy freestyle ถ้าเรามีสีนะครับ มี color scheme นะครับ หรือมีสี มีไฮไลท์มาแซม จะออกมาได้สวยมากนะครับ ศึกษาหรือพัฒนากันได้ถึงช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งออสมีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสไปเรียนที่ยีลุยดีฟรอสนะครับเดสปารีสหรือเป็นอเล็กซองนะครับเดสปารีสตลอดจนถึง L'Oreal เดสปารีสเทคนิคการทำเคมีหรือการทำสีหรือฝ่าย esthetician หรืองานแข่งหรืองานโชว์นะครับ อันนี้ออสไปศึกษาหรือพัฒนามาที่ฝรั่งเศส อย่าลืมนะครับลองเข้ามาศึกษา ลองเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเรียนงานคัดงานตัดในกึ่งลักษณะของผมหญิงนะครับหรือตัดผมชาย ตลอดจนถึงงานเกล้าผมงานแต่งหน้างาน hairpiece นะครับหรืองาน hair show ทุกรูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ศึกษาหรือพัฒนาหรือเอาแนวทางต่างได้นะครับทางช่อง Facebook ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทางช่อง Facebook ส่วนนะครับทาง YouTube ที่ออสแพน <coughs> หรือแชร์ไปประมาณสัก1,600นะครับ600 กว่า EP ก็คือว่า1,600 กว่าตอนดีกว่านะครับนะไปเลือกเรียนวิชาที่ท่านชอบ บางท่านที่ชอบ bridal makeup ก็คืองานแต่งหน้าเกล้าผมนะครับ อันนี้ขอคุยนิดนึงนะครับ <laughs> อดีตกาลนะครับออสเคยได้เป็นแชมป์แต่งหน้าเกล้าผมถ้วยพระราชทาน อันนี้เป็นมหากรุณาล้นคนนะครับล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่หาที่ติไม่ได้นะครับ เราโชคดีที่สุดในชีวิตเราได้นะครับจากถ้วยจากพระนะครับจากท่านนะครับ ที่ท่านทรงเมตตานามสกุลดิษภักดี งานแข่งหรืองานจัดที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์แห่งชาติ <coughs> เป็นงาน World นะครับหรือเป็นงาน World Beauty นะครับเป็นลักษณะของงานแข่งหรือเป็น Open ที่เปิดให้คนในและคนนอกและต่างประเทศเข้ามาแข่งรวมกันออสโชคดีนะครับ ถึงได้เป็นแชมป์แต่งหน้า <coughs> เกล้าผมนะครับถ้วยพระราชทาน อันนี้เป็นสิ่งที่สูงสุดในชีวิต จบงานนะครับเรามา change color หรือการทำสีในลักษณะของการปกปิดหรือผมขาวออสมีการแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube อย่าลืมนะครับ YouTube ที่ออดแพนได้แชร์ไป 1,500 1,600 EP ที่เกิดแล้วนะครับท่านที่ชอบนะครับออสมาฟักไฮไลท์นะครับหรือเป็นการไล่ระดับของสี
จบงาน
ความหมายก็คือสีที่เราใช้เป็นลักษณะของ brown นะครับหรือเป็น dark brown A2 อันนี้ก็สีค่อนข้างที่จะทึบนิดหนึ่งสิ่งที่ง่ายหรือสวยงามที่สุดก็คือการฟักไฮไลท์หรือการเคลียร์ลักษณะของสีผม ให้เขามีประกายลักษณะของ นะครับสีสว่างขึ้นมาเป็น brown นะครับอันนี้จะออกมาได้กึ่งลักษณะของความสวยงาม เป็นเทคนิคดีกว่านะครับเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับนำมาเผยแพร่มาแชร์นะครับ4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว4ช่องทางนี้นะครับศึกษาหรือพัฒนากันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับแล้วกดการแจ้งเตือนนะครับจากงานคัดอย่างที่เกิดแล้วนะครับว่าเรามาดูเทคนิคของการทำไฮไลท์ความหมายก็ง่ายนะครับเดินเข้าไปร้านขายอุปกรณ์เลยนะครับขอซื้อหมวกไฮไลท์นะครับ1ใบบางทีก็อาจจะมีหมวกยางก็มีนะครับบางท่านก็ใช้เป็นพลาสติกอย่างที่ออสใช้นะครับแล้วก็มีเข็มฟักแถมมาให้นะครับ <laughs> ส่วนผงฟอกนะครับหรือผงกัดนะครับหรือเป็นตัวเคียวหรือเป็นการปรับหรือตัว bleaching เนี่ยต้องซื้อเอง <laughs> ความหมายก็คือการทำงานที่เราแบ่ง เขาจะมีเป็นร่องเป็นรูนะครับเราก็ใช้เข็มเจาะตามรูของเขาต้องการให้ถี่หน่อยก็ใช้เป็นร่องถี่ๆต้องการให้ห่างก็เป็นร่องที่ห่างต้องการให้เป็นเส้นที่ใหญ่มานิดนึงเราก็ฟักใหญ่มานิดนึงอันนี้ก็คือความชอบดีกว่านะครับบางท่านชอบด้านหน้าด้านหลังด้านข้างตลอดจนถึงด้านท้ายทอยให้เป็นริ้วหรือเป็นลายออกมาอันนี้ก็คือเป็นเกร็ดความรู้หรือเป็นเทคนิคดีกว่านะครับบางครั้งนะครับต้องยอมนะครับบางท่านที่ <laughs> อันนี้เราไม่ได้ว่ากล่าวนะครับท่านอาจจะประหยัดเงินนิดนึงนะครับความหมายก็คืออาจจะไม่ได้เป็นช่างแต่อยากให้มีสีผมมีไฮไลท์ที่สวยเดินไปเลยนะครับร้านอุปกรณ์ตรงไหนนะครับหาซื้อเลยอย่างที่ออสเกินส่วนหลายท่านเข้ามาแล้ว ดูแล้วยังทำไม่ได้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว4ช่องทางนี้นะครับยินดีให้เพื่อนให้น้องหรือชาว FC ทุกท่านลองมาศึกษาหรือลองมาพัฒนานะครับ TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ SOMJIT ออสสมจิตนะครับหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนากันได้ฟรีอาจจะเรียนรู้ลักษณะของงานคัดที่ออสตัดในกึ่งของทรงทวิกกี้งาน permanent งานดับลักษณะของ soft นิ้วหรือเป็นกึ่งของ soft perm งานลักษณะของงาน Change Color หรืองานทำสีในกึ่งลักษณะของ A2 หรือเป็นน้ำตาลนะครับหรือเป็น Dark Brown อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคจบงานอย่างที่เห็นนะครับ เรามาใช้เป็นหมวกนะครับ หรือฟักไฮไลท์ อันนี้ก็ใช้เข็มฟัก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 ให้ทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงตัว bleaching หรือตัวฟอกนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเคลียร์หรือปรับลักษณะของสีให้สว่างตามที่เราได้ต้องการ ก็เป็น before after ดีกว่านะครับ เดี๋ยวจบแล้วมาดูนะครับ สีผมก็ออกมาได้สวยตามที่กำหนดไหมว้าว อันนี้ก็คือหัวใจหลักการทำงาน ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ที่ทุกๆวันออดเอางานข่าวสาร มีการแพนมีการแชร์ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ศึกษาหรือพัฒนาหรือเอาแนวทางต่างๆ ได้ทางช่อง Facebook นะครับ ส่วนทาง YouTube ที่ออดแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,600 1,600 กว่าตอน ไปเลือกเรียนวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิงชอบผมชาย ชอบงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบแขนงกึ่งของเสริมสวยท่านก็สามารถแผนได้ทางช่อง YouTube แล้วออสมีน้อง
หลังจาก
ที่เรามีการ change color หรือการทำสีตลอดจนถึงการฟักไฮไลท์นะครับ เรามาดูนะครับสีออกมาเป็น golden นะครับเป็นทองออกมาได้สวย สวยงามมากเลยนะครับ เป็นสีออกมาได้สดๆนะครับ ตัดนะครับจากนะครับ A2 หรือเป็น dark brown ที่ลงโคน หรือการปกปิดในของผมขาว อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับในการทำงาน หรือการวางในลักษณะของมิติ ต้องยอมนะครับว่าการที่เขาทำผมในลักษณะของความทึบเนี่ย มันจะดูหน้าเข้มหรือดูมีอายุ <laughs> พอมีการฟักไฮไลท์ออกมาแหมเป็นสาววัยรุ่นเลยนะครับนะเป็นเกร็ดความรู้ดีกว่านะครับ ที่ออสสมจิตดิชภักดี หรือเป็น KTO Academy นำมาเผยแพร่มาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ ศึกษาหรือพัฒนากันได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด sub ไฮไลท์กดกระดิ่งกดติดตาม กดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตหรือการจัดทรงในแนวกึ่งของนะครับ Twiggy Hair Freestyle ต้องยอมนะครับว่าการทำงานในกึ่งของ KTO Academy เราเอาเก็บความรู้ที่เรามีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกา ฝรั่งเศส อิตาลี ตลอดจนถึงงานแข่งงานโชว์ต่างๆ เรามาเผยแพร่หรือมาแบ่งปัน หรือมาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเลียว TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ SOMJIT ออสมจิต หรือออส TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ศึกษาหรือพัฒนาการได้ฟรีทางช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,600 EP ก็คือ 1,600 ตอนไปเลือกนะครับ เอาวิชาที่ท่านชอบ ชอบผมหญิงชอบผมชาย กล้าผม สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube แล้วอ๊อดยังมีน้องใหม่นะครับ มาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขาโอเพนนะครับ หรือเปิดกว้าง อย่าลืมนะครับ พบกันทางช่องเรียวนะครับ